สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราเดินทางไปเที่ยวทางเหนือมาแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน สิ่งแรกเลยที่ดูก็คือต้นมะม่วงนะคะ ตอนนี้ ลองให้ดูนะ FC ว่าเขาคงจะรอดปลอดภัยแล้วแหละ เพราะว่ารู้สึกว่า เขาจะแตกยอดอ่อนแล้วนะคะ พอดีแอดลอมก็เอากรรไกรมาตัด กิ่งไม้เขาเรียกอะไรนะ ใบมันที่มันแห้งนะคะ FC ตัดทิ้งตกแต่งเขานะคะ แล้วก็เอาใบไปไว้ตรงต้นมะม่วงเพื่อที่ว่าจะได้เป็นปุ๋ยต่อไป มะม่วงเบาใต้ต้นนี้นะคะ ตอนแรกเลยตอนที่ยังอยู่ในเข่งอยู่ที่ยังไม่ได้เอาลงดิน เขาจะมีช่อดอกออกมานะคะ แต่ว่าพอเราเอาลงดินปุ๊บ ช่อดอกอันนั้นน่ะที่ออกมานะมันก็จะแห้ง เราก็เลยตัดออกดีกว่านะคะ เรา ตัดอันนี้ด้วยเลยนะคะ กิ่งที่คิดว่าเขา มันแห้งแล้วแหละ คิดว่ามันไม่น่าจะ รอดตรงนี้ตัดออกเลยดีกว่า เพราะว่าเผื่อเขาจะได้ไม่ กินไปแบบยังไงนะ คือแบบสมมุติมันจะเริ่มแห้งแล้วคันนี้ย ถ้าเกิดเราไม่ตัดออกมันก็จะแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ สู้เราตัดออกเลย ตอนนี้ก็จะได้เหลือแต่กิ่งที่มันยังสดๆอยู่ เผื่อเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ต้นสะเทือนมากนะคะ เพราะว่ากรรไกรเรามันคมมาก เดี๋ยวเรามารดน้ำต้นไม้กันเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้รดเขาให้เขาชื่นใจมาหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าก็ให้น้องตั้นรดตลอดนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเรานี่แหละไม่ได้รดเขากับมือ ไม่ใช่แต่เขาชื่นใจหรอก คนรดนะคะ เจ้าของก็ชื่นใจด้วยที่ เราได้รดได้ดูแลเขาเองกับมือนะคะ กิ่งก้านมะพร้าวที่แห้งๆก็ เราก็ตัดออกนะคะ FC เพราะว่า เอาไว้ไม่รู้เผื่อเขาจะทำให้ต้นมัน ลามเสียหายไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยตัดออกดีกว่า ฝาก FC เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปไม่ข้ามโฆษณาให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ